สวัสดีครับนักศึกษาที่รัก วันนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของการเขียนบทหรือเขียนเนื้อเรื่องของสุนทรพจน์นะครับ ในการเขียนเนื้อเรื่องนั้นน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกเรา ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบก็คือการแปลถ้อยคำของหัวข้อหลัก พูดกันภาษาชาวบ้านก็คือการแปลชื่อเรื่องนั่นแหละหรือหัวข้อสุนทรพจน์น่ะเราต้องแปลหัวข้อให้ถูกต้องนะครับครูจะยกตัวอย่างนะครับ วิธีการแปลจริงๆก็คือสิ่งที่พวกเราทั้งหลายจะต้องสอบพูดนี่แหละนะครับก็คือ หัวข้อที่ครูจะให้พูดสุนทรพจน์ในคราวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ200 ปีชาตกาลสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์มหาบุรุษรัตโนดมผู้มีคุณูปการต่อภาษาและวรรณกรรมไทยนะครับอันนี้คือหัวข้อซึ่งพวกเราได้หัวข้อไปแล้วและหัวข้อนั้นพวกเราก็เอาไปทำเป็นคำนำแล้ว คราวนี้อันนั้นเป็นแค่ส่วนคำนำก็ใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับคราวนี้ในส่วนของเนื้อหาซึ่งมีเวลาประมาณ3นาทีเนี่ยที่เราจะต้องเขียนบทออกมาแล้วก็บันทึกนะครับบันทึกออกมาให้เป็นลักษณะของเนื้อเรื่องด้วยกัน เราจะต้องแปลหัวข้อหลักครูจะสอนวิธีการแปลหัวข้อหลักให้นะครับเราเริ่มจาก200ปีชาตกาลก่อน200ปีชาตกาลถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือ200ปีตั้งแต่ท่านได้เกิดมาจนถึงปัจจุบัน นะครับก็คือประวัติโดยย่อ นิสิตจะต้องเขียนบทตรงนี้นะครับให้สั้นและกระชับให้ทุกคนรู้เลยว่า200ปีก็คือประวัติของท่านนะครับ ส่วนที่2ที่เราจะแปลถ้อยคำจากหัวข้อหลักก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์มหาบุรุษรัตโนดม นะครับอันนี้ก็คือเกียรติประวัติในการรับราชการ นะครับว่าท่านรับราชการเมื่อไหร่อะไรยังไงตำแหน่งไหนไม่ใช่เขียนทั้งหมดไม่ได้เขียนประวัติยาวเหยียดนะครับเรามีเวลาตรงนี้จริงๆแล้วประมาณ ทั้งหมดทั้งหัวข้อตรงส่วนนี้ในส่วนเนื้อหาเรามีเวลาประมาณ3นาทีเพราะฉะนั้นต้องเขียนให้สั้นและกระชับเอาแต่เฉพาะที่สำคัญเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่2เนี่ยเมื่อเราแปลหัวข้อหลักแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกแต่เฉพาะส่วนที่เป็นเกียรติประวัติในการรับราชการ นะครับต่อไป ในส่วนที่3ของหัวข้อหลักก็คือผู้มีคุณูปการต่อภาษาและวรรณกรรมไทย นะครับผู้มีคุณูปการต่อภาษาและวรรณกรรมไทยก็คือผลงานที่ยิ่งใหญ่ด้านภาษาและวรรณกรรมด้านอื่นไม่เอา เอาเฉพาะด้านภาษาและวรรณกรรมเท่านั้นเห็นไหมครับคือถ้าหากเราเขียนเนื้อหาเนี่ยจะต้องให้ครอบคลุมใน3หัวข้อนี้ก็คือแปลมาจากหัวข้อหลักนะครับ คราวนี้ เมื่อเราก่อนที่เราจะเขียนเนื้อหาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องย้อนกลับไปมองคำนำก่อน คราวนี้คำนำเนี่ยหลายคนได้ทำแล้วนะครับครูกำลังตรวจให้อยู่นะครับคำนำเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ถูกต้องครูจะให้แก้ไข เพราะคำนำมันจะต้อง เหมือนชี้นำให้เข้าสู่ส่วนเนื้อหาให้ได้นะครับคำนำเป็นตัวเกริ่นหรือเป็นตัวนำไงแล้วถ้าหากว่าคำนำมันไม่เกี่ยวข้องหรือนำไม่ถูกต้องก็ต้องแก้ไขนะครับเรื่องคำนำไปข้ามไปนะครับเรามาดูส่วนเนื้อหาเนี่ย เขาบอกว่าต้องเขียนแยกประเด็น ซึ่งจริงๆการแยกประเด็นก็คือแยกมาจากหัวข้อหลักที่เราแปลเพราะฉะนั้นของเราก็จะมีแค่3ย่อหน้าถ้าพูดกันง่ายๆเลยจำได้นะครับย่อหน้าที่1ก็คือ200ปีชาตกาล ย่อหน้าที่2ก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์มหาบุรุษรัตโนดมและย่อหน้าสุดท้ายก็คือผู้มีคุณูปการต่อภาษาและวรรณกรรมไทย อันนี้นะครับก็จะเป็น3ย่อหน้าในแต่ละย่อหน้าจำไว้เลยนะครับว่าต้องเขียนให้ดีที่สุดต้องมีเอกภาพสั้นกระชับชัดเจนให้รู้เรื่อง แล้วก็ทั้ง3ย่อหน้าจะต้องเกี่ยวพันกันเราเรียกว่าสัมพันธภาพ นะครับแล้วก็ข้อสำคัญที่สุดก็คือ ทุกอย่างที่เรายกมาเนี่ยจะต้องมีหลักฐานอ้างอิงได้แต่ไม่ได้ยกหลักฐานอ้างอิงมากมายเหมือนเขียนรายงาน ไม่ต้องมีบรรณานุกรมอะไรมากมายแค่เพียงว่าเรายกอ้างจากไหนก็แค่บอกว่าเรายกมาจากตรงนั้นตรงนี้ก็พอนะครับสรุปว่าในการเขียนในเรื่องนั้นสิ่งที่นิสิตไม่ควรจะลืมก็คือต้องแปลมาจากหัวข้อซึ่งตรงนี้เราไม่กังวลแล้วเพราะครูแปลให้แล้วนะครับในการแปลหัวข้อนะครับ สรุปก็คือ เวลาเขียนเนื้อหาเนี่ยให้แบ่งเป็น3ย่อหน้า นะครับแล้วก็แต่ละย่อหน้ามีเอกภาพของตัวเองนะครับและ3ย่อหน้านี่มันสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สารัตถะมาจากคำว่าสาระกับอัตถะก็คือทุกย่อหน้าต้องมีประเด็นสำคัญอ่านแล้วต้องจับใจความสำคัญได้นะครับหลักของการเขียนต้องใช้แล้วภาษาเดี๋ยวครูจะพูดในคลิปต่อไปนะครับว่าภาษาที่ใช้นี่ต้องสุนทรจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นในการเขียนเนื้อหาเนี่ย หลักของเขาก็คือการแปล หัวข้อหลักออกมาซึ่งขณะนี้ครูแปลให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพบกันในคลิปที่2ครับสวัสดีครับ